สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะเราจะไปสอนคาถาแยกเงาพันร่างให้กับไพมอนของเรากันนะชิบๆไปเลยละกันนะ โอเค <laughs> ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงให้กับ ให้ไพมอนเราแยกร่างได้นะแล้วก็ทำอย่างนี้กันเลย ขอ ไปที่ การตั้งทีมนะ ชึบช่วงนี้เน็ตหมุนมากเลยนะ ทีมที่สี่นั่นเองโอเค ชึบชึบ แล้วเราก็เรียกทุกตัวไปเลยนะ โอเคเน็ตหมุนอีกแล้ว ชึบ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  ขอ control เองนะ นี่เราก็จะมีไพมอนหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ชึบชึบสักพักคงแยกเป็นสองนะ ชึบชึบสองตัวแล้วนะสามตัวแล้วนะ เราเราเรามีน้องไพมอนสามตัวนะสี่ตัวแล้วนะห้าตัวแล้วนะ หรืออาจจะมีประมาณหกนะแต่ว่าผมไม่เห็นนะเจ็ดแปดเก้าแล้วนะสิบแล้วนะ โอเคนะครับ หลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับไพมอนนะ โอเค โอ้ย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 ไม่ได้การแล้วนะ ชึบชึบ เฮ้ยไพมอนตัวหลักเขาโตแล้วนะเมื่อกี้กลายเป็นเด็กอยู่เลยนะ นี่โอเค <laughs> ทุกคน สุดยอดไปเลยนะ อ่า ไพมอนร่างนี้อาจจะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปเจอร่างหัวโตกันเลยแล้วกัน นี่ไพมอนร่างหัวโต จิบชืบเราจะทำแบบเดิมนะ แต่รอบนี้เราก็จะเออ รอบนี้ skill ฝั่งนู้นเขาจะกว้างมากเลยนะชึบชึบ แบบระยะประมาณแบบตบตบตัวก๊อปปี้เราตุยหมดเลยนะ นี่น้องไพมอนเราร่างมนุษย์นะ ออกมาแล้ว หลายตัวเลย แล้วก็อูนินะ หิวเลยนะตอนเช้า ขอแชร์ไปก่อนเลยแล้วกัน ชึบชึบ ก็คือ อ่า เนี่ยพอเราใช้ตัว copy เยอะๆใช่ไหมแล้วเราก็ฝั่งนู้นมาตายแล้วเราก็จะได้เรียกโทมัสออกมาไวมากเลยนะเพราะว่ามันนับจากวิญญาณที่เราตุยไปนะแล้วตัวที่เราก๊อปมามันก็คือฝั่งเรานะฮะ ผมอยากรู้ว่าทีมนี้มันจะแบบไป ไปลุยด่านยากได้ไหมนะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ชึบชึบ เพราะว่าด่านยากผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ลองด่านไหนดีเนาะ ตอนนี้ก่อนละกัน ขอเพื่อนไปด้วยนะนิดนึง ไม่ค่อยไว้ใจนะ เพราะว่าผมใส่เกียร์ฟรีให้กับผู้ตัวก๊อปปี้นะไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะ มันต้องต้องอมตะไปก่อนนะครับ เพราะว่าเกียร์เราก่ำนะ แล้วเราก็ต้องแบบรอช่วงที่ เราก๊อปเข้ามาได้เยอะๆ แล้วก็ เออ นี่ พวกตัวจิ๊บจ้อยนี่เยอะมากเลยนะ ทีมเราตอนนี้นะ ชึบชึบ เนี่ยผมคิดถึงไอ้ตัวนี้มากเลยนะ ไอ้ชื่ออะไรนะ ไอ้บาวครบรอบสามปี Line Rangers เนี่ยสามหรือสี่นะ น่าจะสาม มันก็มี skill copy นะ ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำน้องพีร้อยอยู่นะ ชึบชึบ บอสนี่มันหลบ skill ค่อนข้างแม่นนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยโดนเราก๊อปนะ เย่ ก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยนะ ขอบคุณ เอล พี ที่ได้แก่ฟรีเทอร์นั่นเอง ไม่มีเขาเราคงอยู่ไม่รอดนะ เล่นอันนี้ไม่ได้มีตัวบินแล้วก็โอเคไปเจอกับช้างกันเถอะ อะไรช้าง ไอ้ช้างโดฟามิงโก จุ๊บกดอมตะไปก่อนเลยแล้วกันนะ ชึบชึบ น้องบ่าวเค้กนี่ก็มีแบบ ชื่ออะไรนะก๊อปปี้ทะลุอมตะนะฮะ ไม่เหมือนกับเออเจม นักเวทนะที่ทะลุไม่ทะอี ก๊อปไม่ทะลุนะฮะ นี่ เราก็ มีเยอะแล้วนะ โอ้โห สวดยอดไปเลย ขนาดไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะให้กับตัวก๊อปนะมันยังขนาดนี้เดี๋ยวเราลองไปใส่โดนแน่นอนไหม เฮ้ยทุกคนคิดว่าไง ชึบชึบ ผมถามไปงั้นแหละผมขี้เกียจไปถอดบี้นะ ชึบชึบ นี่ก๊อปช้างมาแล้วนะ เฮ้ยเหมือนเราจะโดนหนืดหนืดนิดนึงนะด้วยเนี่ย เฮ้ยเราก๊อปไอยามมาได้แล้วนะ คุณวรปภ เราจะพัดแช่ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า stage นี้มันโหดมากเลยนะ อืม โอเคเหมือนยันได้อยู่นะเพราะว่าเราเริ่มสร้างกลุ่มได้แล้วก็ก๊อปเขารัวๆแล้วนะฮะ ไอ้ไบซันนี่ก็ถึกอยู่นะเนี่ย ชึบชึบ โอเคเรามีช้างอยู่โขงหนึ่งนะ เรียกเป็นโขงหรือเปล่า อ่าน่าจะเรียกเป็นเชือกนะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเอ้ยตัวเดียวมันเรียกเชือกถ้าเป็นฝูงมันจะเรียกโขงและถูกแล้วเออ หรือเปล่า ไม่รู้สิ โอเคแต่เรามีช้างเยอะมากๆเลยนะฮะกับอ่าพนักงานรักษาความปลอดภัยอีกเป็นล้านเลยนะ ข้างหลัง โดยที่เขามีตัวเดียวนะเรามีล้านตัวมันจะไปสู้อะไรกับเรานะ นี่ขนาดดาวินซี่มาวินมาแวะเรามี อืมยังไม่แม็กเลยนะ ในที่นี้มีแค่เจม เออชื่ออะไรนะ เจมนักเวทนะที่ แม็กซ์นะคะ ชึบชึบก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยนะ ชึบชึบชนะแล้วโทมัสออกมาหน่อยลูก ชามอนโทมัส เย่ เอ้ยอยากเฮ้ยทำแฟนโทมัสดีไหมโทมัสน่ารักดี เดี๋ยวเราไปลุยกันในด่านสุดท้ายกันดีกว่านะที่ด่านไหนดี เออจุ๊มเหม่งละกัน ด่านนี้มีจุ๊มเหม่งนะเราก็เลยต้อง มานะเอ้ยทำไมมันเฮ้ยกดผิดด่านไว้นะ มันต้องด่านหอคอยแต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวเขาไปเล่นด่านหอคอยอีกทีละกัน ชึบชึบ โอ้ก็ไม่ติดเลยนะไปใส่โดนแน่นอนดีไหมเนี่ย ชึบชึบ เราสร้างกลุ่มช้ามากเลยนะเพราะว่าตัวเรามันไม่แม็กนะฮะ ผมไม่ไม่ไม่รีบนะก็จะทำไปเรื่อยๆแหละ ชึบซึบซึบ